เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ยิ้มหน้าบาน เพราะมีโอกาสมีรายได้ตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ เรื่องของการงาน การงานของคุณต้องกินยาแก้ปวด ช่วงนี้มีปัญหาเล็กๆเข้ามาทำให้คุณเหนื่อยใจเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักควรหมั่นเพียรดูแล เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดตอนนี้สมองสองข้างของคุณคิดแต่เรื่องงานสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินโชคลาภมีเข้ามาบ้าง
สำหรับ
ทำให้หัวใจของคุณพองโต แต่ความขยันนำมาซึ่งเงิน เรื่องของการงานความก้าวหน้าเกิดขึ้น ตามสไตล์แบบมามืดมาแบบเงียบๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ถ้าถามเรื่องความมั่นคงบอกได้เลยว่าต่างคนต่างไม่น้อยกว่ากัน ส่วนคนโสด โสดไปก่อนดีที่สุดไม่มีอะไรผูกมัด สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินเป็นกอบเป็นกำ มีกำไรก็คราวนี้แหละยิ้มหน้าบานรับทรัพย์เลยทีเดียว เรื่องของการงานอุปสรรคปัญหาเริ่มน้อยลงเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ตอนนี้ไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดกำลังจะเปลี่ยนไปสู่โหมดของคนมีคู่ในไม่ช้านี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินโดดเด่นเป็นสง่ามาจากดวงดาวเลยทีเดียว เงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋า เรื่องของการงาน การงานของคุณทำงานประจำทั้งหลายเตรียมเฮไว้ได้เลย เพราะอีกไม่นานก็จะมีข่าวดี ทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี โดยทั้งสองคนคบหาดูใจกันมานานแล้ว ส่วนคนโสดหากมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับคนใหม่ๆ ขอให้ลองเปิดใจดูบ้างสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเทียบกับช่วงที่ผ่านมา เรื่องของการงาน การงานของคุณกราฟดวงขาขึ้น หากจะหวังอะไรเกี่ยวกับการงานตอนนี้สมหวังแน่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ระวังจะเผลอทำให้ใจของคุณรักกันน้อยลงบ้างได้มีปัญหา ส่วนคนโสดความรักของคุณกำลังลงตัวสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินควรเน้นการออมเป็นหลักจะดีที่สุด เพราะช่วงนี้มีเงินออกเยอะ เรื่องของการงานก่อนหน้านี้คุณเหนื่อยมากเหนื่อยมากแบบสุดๆ แต่ตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีความทรงจำดีๆให้แก่กันเยอะ ส่วนคนโสดเป็นผู้ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนคอยเป็นสื่อกลางนำให้คุณมาสู่รักครั้งใหม่ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินบุญหนักหล่นทับเลยทีเดียวคนเกิดวันเสาร์จะมีเงินมีทองมากมาย เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยลำแข้งลำขาของตัวเอง ควรที่จะนำพาหน้าที่การงานของคุณให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ดวงดีแบบสุดๆ หากมีปัญหาก็สามารถเคลียร์กันได้ ส่วนคนโสดยังไม่พบสัญญาณการสละโสดเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ